เอาได้หมุนซ้ำอ่ะ เอ้า โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีเฮ้ยเพื่อนดูดิ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ที่ช่องปั้นได้เดี๋ยวแจก ดิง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  กลับกันมาอีกครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อผมล่ะ นี่ ผมก็ยังคอนเซปต์เดิมนะ มีงบมาเล่น หนึ่งพัน บาทนะ มาเล่นโชว์เพื่อนๆนะ ส่วนวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกมเนี่ย เทพเจ้าโชคลาภเนี่ยเห็นไหมดูเนี่ย มาขอพรดูซิเป็นไง โอ้โหนี่ดูดิเป็นไง ถือถือโอ้โหทองเต็มเลยเดี๋ยวดิ อุ้ย โอ้โห แค่เปิดมาก็อลังการแล้ว เอาหนึ่งเรามาดูการจ่ายเงินรางวัลกันดีกว่าเพื่อน นี่ดูการจ่ายกันครับฟีเจอร์ตัวเทพเจ้าแห่งโชคนะครับ เทพเจ้าโชคลาภกับ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ อ่า แล้วก็ เรามาดู bet ขั้นต่ำหกบาทจนถึง หกพัน บาทของการกดหนึ่งครั้งเลยนะครับเพื่อนๆ เกมนี้ก็ไม่มีซื้อ feature นะครับเพื่อนๆ ดวงล้วนๆนะ มาดูดีกว่ามันเป็นไงนะ ไป โอ้โห มีอ๋อ มีเด็กน้อยตีกลองเลยเพื่อนเลยเฮ้ย อ๋อ มีตีให้จังหวะ อ๋อเอ้ย อ๋อ มัน มันได้ทั้งสองทางเพื่อนๆ แต่มันต้องให้เรียงติดกันนะครับ สามตัวติดกันนะ ให้มันได้เชื่อมสามอันติดกันนะเพื่อนๆนะ โอ้โห เฮ้ย ให้ อ๋อ มีให้จังหวะด้วย เฮ้ย อ๋อ เห็นป่ะ เห็นป่ะ มันต้อง เห็นป่ะ ให้มันเป็นแนวเดียวกันเหรอเพื่อน ช่องเดียวกันต้องเรียงด้วยกันนะ ถึงจะได้ เงินรางวัลถึงจะหล่นนะ โอ้โห คิง คิง อือหือ เฮ้ย เด็กคนนี้มันตีกลองดังดีว่ะ โอ้โห เกือบได้ตัวตุ้งแช่ โอ้โห อุ้ย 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 ได้มังไอ้นี่ อุ้ย ได้มังกรสีขาวอ่ะ โอ้โห หกสิบเอ็ดบาทเพื่อน โอ้โห อืม ยังไงอ่ะ โอ้โห เฮ้อ เดี๋ยวนะ มันเสียงมีเสียงด้วยนะ เอ๊ะ อืม อุ้ย ดูเลยมังกรขาวเกือบได้อ่ะ ฮ่า โอ้ย อุ้ย เอ ได้เอ ได้เอ เว้ย เพื่อนๆ อุ้ย โอ้โห ทำไมเทพเจ้าโชคลาภไม่ลงมามั่งอ่ะ เพื่อน ที่ ที่ ที่ผมเปิดให้ดูเห็นปะ เอ้า อุ้ย ได้คิว อุ้ย ห้า ใบเสมือนนะบอก เอ้า อุ้ย ได้อะไรกลมๆอ่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ เอ้าหืม โอ้โห เฮ้ยอือ สองคนนี้เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อมานะไอไอจุกนะ ไอจุกไก่เขียวดีกว่าสองคนนี้ ถ้า นี่มันคงตีเสร็จคงได้ค่าขนมเยอะนะเนี่ย อือหือ อุ้ย ยี่สิบห้าบาทอุ้ย มันแล้วเทพเจ้าโชคลาภไปไหนอ่ะ ไหนไหนผมผมขอดูอีกทีเพื่อนๆเขาว่าไงนะ ฟิวเจอร์แห่งเทพโชคลาภเทพเจ้า โชคลาภเทพเจ้าของความสำเร็จเออยังไง เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเราลองเพิ่ม bet มั้งเพื่อน ไป อือหือนี่เกือบลั่นเพื่อนอือหือวันนี้ผมเพิ่มเพิ่ม bet แล้วนะเพิ่ม bet แล้วนะโอ้ย เกือบได้แล้วไอ้ไอ้เนี่ยมังกรเนี่ย สิงโตสิงโตสีขาวเพื่อนๆดูดิ โอ้โห อือแต่ผมชักจะเริ่มเมื่อยนะนี่มีมีให้กดเองได้นะเพื่อนๆเนี่ย ให้เขากดเองได้เลยนะ auto อ่ะ นี่นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูเนี่ยกดตรงนี้ไม่ auto เนี่ยเพื่อน สิบรอบสามสามสิบห้าสิบแปดสิบก็แล้วแต่เลยผมเอาห้าสิบเนี่ยลองดูไป เฮ้ย ไม่เริ่มไม่แจ๋วแล้วนะไอ้จุกไก่เขียวเนี่ยมัน อ้าวหืม เอ้าได้ประทัดเลย โอ้ได้มาตั้งหกบาทเอง โอ้โห เอาเอาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเทพเจ้าอ๋อมาแจกเงินให้อุ้ยเอาได้หมุนซ้ำอ่ะเอา โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีเฮ้ยเพื่อนดูดิ อ๋อได้อีกป่ะ อ๋อรอบเดียวอ๋อ อ๋อถ้าลงมาเนี่ยก็คือจะเป็นอย่างจะเป็นแบบเมื่อกี้เพื่อนเห็นป่ะเขาจะลงเอาตัววินเราลงมาให้เทพเจ้าโชคลาภอ๋อ เอ้ามาอีกแล้วโอ้โห โหจะแถวหลังอ่ะเพื่อนโอ้ลุ้นเหนื่อยเลยเนี่ย นั่นไงเห็นไหมโถ มาแถวหน้าแล้วเมื่อกี้แล้วเป็นเรื่องเลยนะ โอ้โห อือหือ เริ่มจะ สงสัยจะ แห้งอ่ะเพื่อนนะ ดูสิครับ โอ้โห ไอ้จุกไก่เขียวนี่ทำอะไรเนี่ยโอ้โหตีไม่เอาพวกเลยดูตีกองไม่เอาพวกเลย ตีอย่างเดียวเลยบักจุกกับเขียวเนี่ย อันนี้ผมเอาสิบตานะสิบตานี่ไม่ได้ยังไงเนี่ยผมก็คงจะต้องพอนะเพื่อนๆนะดูดิ นี่ไปจุกไอ้เขียวตีดีนะลูก ไปหนึ่ง โอ้โห มาถึงก็ ใจไม่ดีเลยผม สอง เฮ้ย สาม โอ้โห สี่ โอ้โห ไอ้เขียว ไอ้ ไอ้จุกตีดีหน่อยดิ ห้า โอ้โห หก โอ้โห เจ็ด อืม แปด โอ้โห เก้า โอ้โห ตาสุดท้ายเพื่อน โอ้โห โอ้โห ไอ้จุกไก่เขียวนี่มันไม่ตี ตีไม่เอาเราเลยเพื่อนดูดิ ตีกองไม่เอาเราเลย ดูเลยครับ ก็ เมื่อกี้เราก็เห็นเทพเจ้าโชคลาภลงมาให้เราแล้วนะเพื่อนๆนะ แต่แค่ว่ามันอยู่ช่องแบบ ที่มันไม่เรียงให้เราอ่ะเพื่อนๆ ถ้าเมื่อกี้เรียงให้เราสวยๆนะ แล้วแบบมังกรลงมาไอเนี่ยสิงโตสีขาวลงมาแบบ เออ มันก็จะแตกปังๆนะ คือมันก็ ก็ได้ลุ้นอยู่นะเพื่อนๆ ก็แล้วแต่จังหวะและโชค ของแต่ละคนอ่ะครับเพื่อนๆ แต่วันนี้โชคผมก็คงไม่ดีอ่ะ เพื่อนๆมาลองมาเล่นเกมนี้ก็อาจจะเป็นโชคของเพื่อนก็ได้นะ จังหวะเผื่อแบบหมุนไม่ถึงสิบตาแบบเทพเจ้าโชคลาภลงมาให้อย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ อืม เฮ้ย ถ้าใคร ชอบคลิปนี้หรือ อี พี หน้าผมจะเล่น หรือจะเล่นเกมอะไรเนี่ย ก็คอยกดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ ไว้ที่ช่องปั้นได้เดี๋ยวแจกนะครับเพื่อนๆ หรือเพื่อนคนไหนอยากคุยอะไรกับผมก็ แอดไลน์ใต้คลิปนี้มาคุยกันได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ